สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรากลับมาเจอกันในช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่าปล่อยปละละเลยนะคะคนเราเนี่ยบางครั้งถ้าเรารู้ว่าเราป่วยเป็นอะไรนะคะเอ่อเรารู้ตั้งแต่เนิ่นๆและเราก็หาวิธีการในการที่จะแก้ไขแล้วก็ป้องกันเนี่ยนะคะบางครั้งอาการของการเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็อาจจะทุเลาลงไปนะคะแทนที่เราจะต้องไปเสียสตุ้งสตังอะไรแพงๆนะคะอาจจะใช้แค่โภชนะบำบัดหรือว่าเรื่องของการพักผ่อนก็พอที่จะช่วยได้นะคะคนไทยเราเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเป็นคนขี้เกรงใจค่ะมีอยู่บ่อยครั้งที่เราไปหาคุณหมอทำการตรวจอะไรสารพัดอย่างเราไม่ค่อยถามคุณหมอกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีต้องสืบถามข้อมูลให้ชัดเจนนะคะว่าตรวจความดันถ้าสมมุติไปตรวจความดันเนี่ยน่าจะถามคุณพยาบาลหรือคุณหมอที่ทำการตรวจเราสักนิดนึงนะคะว่าระดับความดันของเราที่เราตรวจในวันนี้เป็นระดับประมาณเท่าไหร่ตัวล่างเท่าไหร่ตัวบนเท่าไหร่นะคะถ้าไปตรวจเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลก็ต้องถามคุณหมอว่าตอนนี้ระดับน้ำตาลเท่าไหร่เอาเป็นว่าการตรวจแต่ละครั้งนะคะเราพยายามเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะถามว่าข้อมูลต่างๆเหล่านั้นคุณเก็บไว้เพื่ออะไรเก็บไว้เพื่อคุณจะได้นำมาประเมินในการดูแลสุขภาพในครั้งต่อๆไปนะคะเพราะฉะนั้น คนไทยเราเนี่ยนะคะต้องต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่าอ้อยเห็นเวลาไปหาหมอเนี่ยทุกท่านก็ยังนิ่งอยู่เลยพอคุณหมอบอกว่าคุณป้าทุกอย่างปกติดีครับทุกท่านก็จะจะไม่ถามต่อนะคะเพราะนั้นต้องถามต่อนิดนึงนะคะว่าไอ้ที่ปกติเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนนะคะเราจะได้ทราบแล้วก็จะได้หาวิธีในการที่จะดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิแบบนี้เป็นสิทธิของผู้ป่วยนะคะแล้วก็ทั้งคุณพยาบาลเองแล้วก็คุณหมอเองเนี่ยท่านก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ถามท่านก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเอ๊ะท่านจะบอกเราหรือเปล่าหรือว่าเราอยากจะรู้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถามไว้ก่อนดีกว่าค่ะนะคะและเมื่อคุณทราบข้อมูลแล้วนะคะคุณไม่มั่นใจว่าเอ๊ะข้อมูลที่คุณได้มาจากคุณหมอเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เราต้องระวังตัวเองหรือเปล่านะคะหรือว่าต้องมีอะไรที่ต้องดูแลเพิ่มเติมก็ใช้ช่องทางในรายการของเราเนี่ยแหละค่ะโทรศัพท์มาสอบถามอาจารย์แต่ละท่านได้นะคะว่าที่แพทย์แผนปัจจุบันเราไปตรวจมาคุณหมอบอกว่าเรามีครีตินินประมาณเนี้ยเรามีเบาหวานระดับนี้เรามีไขมันระดับนี้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขทั้งหมดเนี่ยน่าตกใจไหมน่ากลัวไหมแล้วถ้าเราไม่รักษามันจะนำพาไปสู่อะไรหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเอ้ยเชื่อว่ารายการคลินิกไทยจีนนะคะจะเป็นอีกหนึ่งรายการที่จะทำให้คุณนั้นได้เข้าใจตัวตัวเองนะคะได้เข้าใจโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นแล้วก็รวมถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะรายการคลินิกไทยจีนเป็นรายการหนึ่งนะคะที่ รวบรวมทั้งศาสตร์การแพทย์ทางเลือกทั้งศาสตร์การแพทย์แผนไทยแล้วก็ศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะ ในรายการของเราก็จะมีวิทยากรที่มีความชำนาญเฉพาะด้านมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายโดยการใช้ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกทั้งสองศาสตร์นะคะซึ่งถ้าคุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์การแพทย์แผนไทยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในทุกๆวันพุธนะคะส่วนศาสตร์การแพทย์แผนจีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝังเข็มการนวดทุยนาการกัวซาการม็อกซ่าหรือจะเป็นการใช้ ยาสมุนไพรจีนนะคะก็จะมีทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสและศุกร์นะคะก็มีสี่วันทางสถานีโทรทัศน์ไทยจีน thetcctv ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบนาฬิกาโดยประมาณค่ะเมื่อติดตามรับชมรายการแล้วใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายก็โทรศัพท์มาฝากคำถามได้นะคะถ้าเป็นคำถามสดหน้าไมค์นะคะก็ใช้เบอร์ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ส่วนถ้าเป็นการฝากคำถามไว้กับทีมงานรวมถึงเรื่องของการสมัครเป็นสมาชิกรายการและการสั่งซื้อเทปรายการนะคะก็ติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะยังไงก็รีบติดต่อมานะคะไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อเทปการสมัครเป็นสมาชิกหรือเรื่องของการฝากคำถามค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ชรัตน์งามศรัทธาหรือคุณหมอปิงค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะวันนี้เราคงมาต่อเรื่องของเบาหวานกันสักหน่อยหนึ่งค่ะอาจารย์เพราะว่า
ครับ
วันนั้นเราเพิ่งเปิดประเด็นกันนะคะว่าอาจารย์บอกว่าเบาหวานเนี่ยมีการแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆอยู่สองประเภทประเภทแรกก็คือเป็นเบาหวานที่อันนี้ต้องบอกว่า คลอดออกมาปุ๊บอวัยวะมีความบกพร่องตับอ่อนมีความบกพร่อง
ครับ
นะคะถ้าเป็นกลุ่มนี้ต้องต้องใช้อินซูลินเลย ขาดอินซูลินไม่ได้ต้องฉีดตลอดส่วนใหญ่จะเป็นในในเด็กถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ ใช่
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพอพอเรามีอายุมากขึ้นวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปนะคะเราก็คือตอนแรกๆอ่ะไม่ไม่ไม่เจอว่ามีเบาหวานแต่พออายุเริ่มประมาณสักสี่ห้าสิบปุ๊บเอาละเริ่มจะตรวจเจอเบาหวานละนะคะซึ่งกลุ่มนี้ยังไม่ถือว่าเป็นกลุ่มที่ใช้อินซูลินแต่ว่าต้องใช้การกินยาตลอดถูกไหมคะอาจารย์
ครับ
อันนี้คือกลุ่มที่ที่เรียกว่าเบาหวานและอาจารย์ก็ยังบอกอยู่ด้วยว่าอาการของเบาหวานเนี่ยถ้าทางแพทย์จีนบอกว่ามันจะต้องมีสามอาการรวมกันก็คือสามมากกับหนึ่งน้อยสามมากคือกินน้ำมากกินข้าวมากปัสสาวะมากอันนี้คือมากละมันเกินไปส่วนหนึ่งน้อยก็คือน้ำหนักน้อย
ครับ
นะคะแต่อาจารย์ก็พูดทิ้งท้ายไว้เหมือนกันว่าด้วยความที่ปัจจุบันนี้เรามีการตรวจสุขภาพร่างกายมากขึ้นก็เลยทำให้เราเนี่ยตรวจเจอการเป็นเบาหวานเร็วกว่าที่จะมีอาการสามมากหนึ่งน้อย
ใช่ครับ
นะคะอาจารย์มีจะเสริมตรงนี้ก่อนที่เราจะไปต่อประเด็นอื่นไหมคะอาจารย์
คือ <clears throat> จริงๆแล้วก็คือ
ค่ะ
เอ่อการที่ว่ากินน้ำมาก
ค่ะ
นะฮะกินน้ำมากกินอาหารมากนะฮะ
อืม
ถามว่ายังมีไหมนะฮะเดี๋ยวนี้ยังพอยังเจอบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในบางช่วงนะครับในบางช่วงของร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือว่าบางช่วงที่ลืมกินยา
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
หรือในบางช่วงที่ร่างกายวีดขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ยังมีปัญหาก็ยังมีอาการพวกนี้อยู่
อืม ค่ะอาจารย์
นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยเพียงแต่ว่ามันไม่ชัดเจนเท่านี้แค่นั้นเอง
อืม อืม ค่ะ
นะครับมันไม่ชัดเจนเท่านี้แค่นั้นเอง
มันมันอาจจะมีไม่ครบทั้งสามมากถึงน้อย แต่มันอาจจะเริ่มข้อใดข้อหนึ่งละ
ครับเมื่ออาจจะมาทั้งหมดเลยก็ได้
อ๋อค่ะ
มาทั้งหมดเลยก็ก็มี
ค่ะค่ะ
นะฮะเพียงแต่ว่ามันมันไม่รุนแรง
ค่ะ
นะครับมันไม่รุนแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นเองครับนะฮะยังมีอาการไหมมีครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเลยทั่วไปอ่ะจะไม่มี
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ยาคุมไว้อยู่
อืม
นะฮะเราใช้ยาคุมไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่วันในวันหนึ่งที่ท้องผูก
อืม
ท้องผูกมากๆ
ค่ะ
เครียด
ค่ะ
เครียดจัด
ค่ะ
นะฮะนอนไม่หลับ
ค่ะ
นะพวกนี้จะมีผลต่อร่างกายทั้งนั้น
มัน มัน มันจะทำให้เป็น เป็นเบาหวานขึ้นมาได้ยังไงอะอาจารย์
คือพวกนี้มันจะมีผลต่อร่างกาย
ยังไงคะ
ทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานผิดปกติในช่วงระยะหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
พอทำงานผิดปกติในช่วงระยะหนึ่งปั๊บความเบาหวานก็จะขึ้น
เหรอคะ
นะฮะ อย่างเช่นเราวันก่อนเราคุยกันถึงว่าตัวไขมัน
อืม
ที่สามารถจะไปเกาะ
ตามส่วนต่างๆ
ตามเอ
โดยเฉพาะตับอ่อน
จับ ไปจับไอ
เอ่อตับในส่วนของน้ำตาเอ่ออินซูลิน
อินซูลิน ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะ
ค่ะ
ตัวไขมันสามารถไปเกาะจับอินซูลินได้
ค่ะ ค่ะ
ทำให้อินซูลินมันน้อยลง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ไขมันตัวเดียวที่มันเกาะได้ตัวอื่นมันก็เกาะได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มันมีส่วนต่างๆที่จะทำให้เกาะได้เหมือนกัน
อืม
นะการที่ร่างกายเราเครียดเกินไป
ค่ะ
นะทางที่ร่างกายเราเอ่อไขมันเยอะเกินไปหรือ
ไขมันเยอะ พักผ่อนไม่พอ
ถ่าย อ่าถ่ายท้องผิดปกติถ้าพอไม่พอ
ค่ะ
มันก็จะทำให้พวกไขมันที่หลุดรั่วออกมาแบบ
อืม
อิสระมันจะเยอะขึ้น
อืมอือ
ถูกไหมฮะพออิสระเยอะขึ้นมันก็จะไปจับมากขึ้น
ๆ ๆ ค่ะ
พอจับมากขึ้นปั๊บมันก็จะทำให้ อินซูลินน้อยลง
พออินซูลินน้อยลง มันก็เลยทำให้น้ำตาลสูง
น้ำตาลก็จะสูง
เพราะว่าเซลล์ไม่ได้รับ
แต่มันก็เอาไปกินไม่ได้
น้ำตาล ถูก
เอาไปใช้ไม่ได้
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
นี่คือคือส่วนแรกส่วนที่สองการที่ร่างกายเราแย่ลง
ค่ะ
นะฮะสุขภาพแย่ลงคนที่คน คนสุขภาพคุณไม่ดีนะฮะก็จะทำให้อวัยวะต่างๆทำงานผิดปกติไปด้วย
ค่ะ อืม
อวัยวะต่างๆทำงานผิดปกติก็จะทำให้ตับอ่อนทำงานผิดปกติไปด้วย
ค่ะ
ผลิต อินซูลินออกมาน้อยลงด้วย
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
พอผลิต ผลิตน้อยลง
อืม
น้ำตาลขึ้นไหม
อืม ใช่ ๆ ๆ มันก็ขึ้นเหมือนกันอือฮึ
ใช่ไหมฮะ มันก็จะขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอยู่บ่อยครั้งว่าเราจะมีการตรวจพบว่าเราเป็นเบาหวานใน ในช่วงที่ร่างกายเราพีกเยอะ ๆ เหมือนกันนะคะอาจารย์ เช่นเอ่อ
ใช่
อย่างที่อาจารย์บอกคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเครียดมาก ช่วงนั้นอาจจะโหมงานเยอะไปหน่อย
ครับ
ประกอบกับเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องท้องผูกด้วย
อืม
ประกอบกับสุขภาพไม่ค่อยดีด้วย
อ่า
มีอยู่หลายครั้งที่เรามักจะตรวจเจอเบาหวาน คือเราพอเราป๊อกไปแล้วเนี่ย พอหมอไปตรวจเจาะเลือด
ใช่
อ้าว ตายแล้ว เจอเบาหวาน
<laughs>
มี มีอยู่หลายคนเหมือนกันที่มีกรณีนี้
ใช่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้บ่อยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อาจารย์แต่แปลกใจตรงที่ว่าทำไม ส เบาหวานพอเริ่มสตาร์ตเป็นแล้วเนี่ย มันต้องเป็นตลอดเหรอ มันไม่มีคำว่าหายเลยเหรอ?
คือมันเป็นโรคเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
โรคเสื่อมคืออวัยวะทำงานมันเสื่อมลง
อืม
นะฮะคือตอนนี้ยัง ยังไม่สามารถที่จะไปมียาไปกระตุ้น
ค่ะ
ทำให้ ตัวตับอ่อนนี่ทำงานมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ทำงานดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะเพราะเวลาเสื่อมแล้วมันก็เลยก็เลยเสื่อมอยู่ตรงนี้
อ
นะฮะก็เลยื
ม
ผลิตสมมติจะผลิตออกมาไม่พอพอผลิตออกมาไม่พอปั๊บ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะไปรักษามันหายได้
คำว่ารักษาหายในความหมายของอาจารย์ ก็คือว่า เอ่อ วันนี้ตรวจ เจอ
ครับ
ว่าเป็นเบาหวาน
ครับ
ถ้ารักษาหายก็คือว่าครั้งหน้าตรวจต้องไม่เจอแล้ว
ก็ไม่เจอแล้ว
ถูกไหมคะแต่ว่าหลายค
ครับคือจะกินยาก็ดีฝังเข็มก็ดี
เอ่อ ค่ะ มันต้องไม่เป็นแล้ว
นะฮะ ต้องไม่ไปแล้วอย่าง
อืม
อย่าง คนน้อยไปฝังเข็มไมเกรน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
<coughs> พอหลังจากเราฝังเข็มกันไปเจ็ดครั้งสิบครั้ง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นเราหยุด
อืม
นะฮะ
อืม
ต้องหยุดแล้วจนถึงป่านนี้
ก็ยังไม่เป็น
ยังไม่เป็น
อันนี้ถือว่าการฝังเข็มได้ผลหายถูกต้อง
นะฮะ อันนี้เราว่าหาย ได้ผลนะฮะ หรืออาจจะ กำลังจะเป็นกินยานิดหน่อยก็ก็จะอยู่ได้
ค่ะ ก็ดีขึ้น ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้เราว่าหายนะแต่ถ้าหากว่าคนฝังเข็ม
ค่ะ ค่ะ อา
แล้ว สามเดือนห้าเดือนต้องกลับไปใหม่
อ
อันนั้นืเราเรียกว่าไม่หายนะฮะ
ม อ๋อ ค่ะ
เบาหวานยังไงเบาหวานตอนนี้เวลากิน
ค่ะ ค่ะ
เบาหวานลง
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แต่เวลาถ้าหากว่าคนไม่กินยา
ค่ะ
ก็จะ
มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิม
ขึ้นมาเหมือนเดิม ถูกไหมฮะ
อืม ถูก ๆ ๆ
เพราะวิธีการรักษาอย่างนี้เราเราไม่ได้บอกว่าหาย
ค่ะ
นะอันนี้เพียงแค่ว่า
ค่ะ
คุมอาการ
คุมอาการไม่ให้ ไม่ให้กำเริบ
ใช่
หรือให้เราอยู่กับอาการของเบาหวาน โดยที่เบาหวานไม่มากระทบวิถีชีวิตของเรา
ใช่
เราสามารถทำอย่างนั้นได้
ใช่ นะคุณจะสังเกต
อ๋อ ค่ะ
ยาทางแผนปัจจุบันมักจะ มาทางนี้เยอะพอสมควร
ใช่ๆ
มักจะคุมอาการเยอะ
ใช่ค่ะใช่
นะฮะ ไมเกรน
ค่ะ
นะกินยาพอเวลาขึ้นมาก็กินยา
ใช่
กินแล้วหายไหมเดี๋ยวปั๊บนึงเดี๋ยวก็มาใหม่
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันไม่จับตอนตรงนี้เยอะพอสมควร
อืม แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย เบาหวานนี่มัน มันก็แปลกใจตรงที่ว่าเวลา เวลาเราตรวจเจอเบาหวานปุ๊บเนี่ยนะคะอาจารย์ มันก็ มันก็จะนำพา เขาเรียกว่าโรคพี่โรคน้องมากันเยอะเหมือนกัน
ครับ
เป็นเบาหวานนี่ส่วนใหญ่แล้วมันจะ มันจะนำพาอะไรเข้ามาหาร่างกายเราบ้างอาจารย์ ถ้าเราไม่รักษา
สารพัดโรค
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เบาหวานกับความดัน
ค่ะ
ไขมันนะฮะมันจะมาสารพัดโรคเหมือนกัน
ค่ะ อืม มัน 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 แล้วมันมักจะมาพร้อม ๆ กันนะ ส่วนมันจะ อะ อะไรก่อนกันเท่านั้นเองอะแหละอืม
ครับ คือ เบาหวานเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ เอ่อก็คือ น้ำตาลในหลอดเลือดมันสูงเกิน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอน้ำตาลในหลอดเลือดมันสูงเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ เหมือนกับอะไร เหมือนกับ หลอดเลือดเราแช่อยู่ใน
น้ำตาล
เออน้ำเชื่อม
ค่ะ น้ำเชื่อม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอแช่มากๆเข้ามันก็กรอบ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
พอ เอ่อหลอดเลือดมันกรอบ
อืม
พอกรอบทำไง มันก็แข็ง
อืม
พอแข็งปุ๊บ ความดันสูงไหม
อืม สูง สูง เพราะมันต้อง เอ่อ หัวใจต้องปั๊มอะ
เออมันไม่แข็งนะมัน
ต้องใช้แรงปั๊มอะ
คือเวลาปั๊มออกไปปึ้งออกไปปั๊บ
กว่าเลือด กว่าเลือดมันจะผ่านเส้นนี้ไปได้มันต้องใช้แร่งปั๊มเยอะความดันก็ต้องสูง
ใช ใช่ อ่าเพราะเวลาหัวใจเราปั๊มปุ๊บ
อืม ค่ะ
เลือดมันต้องออกไป
ถูก
พอออกไปเนี่ยหลอดเลือดทุกทั่วร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ต้องขยาย
ใช่
เขาต้องขยาย
ถูกค่ะ
ขยายเพื่อรับมานับรับน้ำ
อืม
เลือด
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอขยายกันคือคนละนิดคนละหน่อยคือขยายจริงๆขยายนิดเดียว
อือฮึ
นะแต่ว่ามันทั่วร่างกาย
ค่ะ
มันก็เลยหลอดเลือดมันก็เลยไม่ความดันก็เลยไม่สูงมาก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะทีนี้มันแข็ง
ค่ะ
พอแข็งปั๊บ
อา
พอคุณปั๊มออกไปหลอดเลือดมันไม่ขยาย
อืม
มันไม่ขยายตาม
ค่ะ
หรือขยายตามมันก็ทำตามนิดเดียว
ค่ะ
พอตามนิดเดียวปั๊บ ความดันมันก็ต้องสูงขึ้น
หัวใจต้องทำงานปั๊มหนักขึ้น
ความหนักขึ้น
เพื่อที่จะให้เลือดออกไปส่งสู่ส่วนต่าง ๆ ในร่างกาย
ใช่เพราะว่ามันไม่มีตัวซับแรง
อืมอา ๆ ๆค่ะๆๆ
ใช่ไหมฮะ มันไม่มีตัวซับแรงเพราะฉะนั้นพอไม่มีซับแรงปั๊บเราก็
อาๆ
ก็ก็ต้อง เอ่อความดันก็ต้องสูงใช่ไหม
อืม อืม ใช่ ๆ
อ่ะนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นี่คือนี่คือ
ค่ะ
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เอ่อความดันสูง
ค่ะ พอเป็นเบาหวานแล้วก็จะมีความดันด้วยแต่จริง
ใช่
ๆ แล้วเนี่ยเบาหวานไม่ได้นำพาแต่เฉพาะโรคความดันเท่านั้นนะคะ มันยังนำพาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ เกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอล และอาจารย์เคยพูดไว้เหมือนกันว่า ในกรณีของผู้ที่เป็นเบาหวานแล้วก็รับประทานยามา สมมุติว่ามากกว่า สิบ ปีแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะไปกระทบเกี่ยวกับอวัยวะที่สำคัญของเราตัวหนึ่งก็คือไตเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกัน ส่วนมันจะไปกระทบยังไง อะไรมันเป็นตัวการที่ก่อให้เกิดอะไรที่มันเชื่อมโยงอย่างที่อ้อยบอกนะคะ คืออะไรบ้าง และเราจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาตอบกันในประเด็นนี้กันค่ะ